พลพรรคนักปรุง plus
เราจะมาเริ่มด้วยการทำตัวหมูบดก่อนนะครับ นี่หมูบดนะครับ ผสมกับขิงสับนะครับอันนี้ผมสับไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้นหอมครับ ต้นหอมก็ซอยไว้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสด้วยขวดนี้เลยครับ โชยุคิกโคแมนครับ อันนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ รอบแรกนี้ มีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มขม แล้วก็อูมามินะครับ 5 รสในขวดเดียวกัน เหมาะมากๆเลยกับอาหารประเภทเอเชียนะครับ จะให้กลิ่นหอมแล้วก็ เราแทบไม่ต้องปรุงรสอย่างอื่นเพิ่มเลยนะครับ เราขยำให้พอเข้ากันนะครับ แค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามายัดไส้เต้าหู้ครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้กระเป๋านะครับบางคนก็เรียกฟองเต้าหู้นะครับ มันจะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ เราจะตัดด้านหนึ่งก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอามีดนะครับ กรีดตรงกลางนะครับ ค่อยๆ เพื่อให้มันเปิดได้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เป็นช่องด้านใน แล้วเราก็สามารถยัดไส้หมูสับเราลงไปได้ เดี๋ยวทำให้หมดนะครับ แล้วก็ทำยัดทีเดียวไปเลย ตรงปลายกระเป๋านะครับผมเสียดายผมก็ เอาไปใส่ด้วย ยัดไส้ครับผม ตรงนี้นะครับเราก็แบ่งอย่างนี้ผมมีเต้าหู้3แผ่นนะ ผมก็จะแบ่ง เป็น3ส่วน มันจะได้ปริมาณใกล้เคียงกัน ก่อนใส่ยัดอันสุดท้ายนะครับ ผมก็จะมา ตั้งกระทะไว้ก่อนเลยนะครับ กระทะร้อนนี้แล้วนะครับ ปรับไฟเบาลงนิดนึง แล้วก็เอาตัวเต้าหู้เรานะครับ ลงไปจี่ เราจะจี่สักครู่หนึ่งนะครับ ให้ตัวผิวด้านนอกเนี่ยมีสีสวยๆก่อน กลับด้านนะครับ สองด้านมีสีขึ้นแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำเปล่าลงไป ปรุงด้วยน้ำตาลทรายครับ เสร็จแล้วครับ ตามด้วยโชยุอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ เร่งไฟให้เดือดนะครับ พอเดือดปุ๊บก็ปรับไฟเบานะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไว้นะครับ อบไว้อย่างนี้ มันก็จะเป็นวิธีการทำคล้ายๆกับเกี๊ยวซ่านะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับความหนาของหมูที่เราใส่ลงไปด้วยครับ เต้าหู้เราก็สุกแล้วนะครับ ผมก็จะ จัดเสิร์ฟเลย แล้วเราก็เอาต้นหอมซอยกับขิงซอยแล้วนะครับ ตกแต่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ ตัวไส้เนี่ยเราจะใช้อะไรมาแทนก็ได้นะครับ เนื้อสัตว์ไหนก็ได้ ผักหรือเห็ดก็ได้นะครับ แล้วแต่จินตนาการเลย กัดลงไปเนี่ยเจอความนุ่มๆของฟองเต้าหู้นะครับ แล้วก็ยังฉ่ำซอสอีก อร่อยแน่นอนครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ